นอนให้มากขึ้นก็เก่งได้ เคล็ดลับความสำเร็จซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่ม เคยรู้สึกไหมว่า 24 ชั่วโมงในวันนั้นช่างไม่เพียงพอ หลายคนพยายามขโมยเวลาจากการนอนเพื่อทำงานและเรียนรู้ให้มากขึ้น แต่จริงๆ แล้วการนอนให้เพียงพออาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับสู่ความเก่งและความประสบความสำเร็จ มาดูกันว่าทำไมการนอนที่มากขึ้น จึงช่วยให้คุณนั้นเก่งขึ้นได้ 1. สมองปราดเปรื่อง เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพว่าสมองของคุณเป็นเหมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ การนอนหลับคือเวลาที่บรรณารักษ์จัดเรียงหนังสือให้เป็นระเบียบ และลึก ระหว่างการนอนลึก สมองจะประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลที่เราเรียนรู้มาตลอดทั้งวัน การนอนหลับเพียงพอช่วยเพิ่มความทรงจำและสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งยิ่งขึ้น นักเรียนที่เรียนเพียงพอ มักส่งผลต่อการเรียนมากกว่าคนที่อดนอน นักเรียนที่นอนเพียงพอนั้นมีผลการเรียนที่ดีขึ้นมากกว่าคนที่อดหลับอดนอนเพื่ออ่านหนังสือ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยสังเกตไหมว่าวันไหนที่นอนหลับเต็มอิ่ม คุณมักจะเรียนรู้และจดจำในสิ่งต่างๆได้ดีกว่าปกติ 2. ความคิดสร้างสรรค์พุ่งทะยาน จินตนาการว่าสมองของคุณเป็นเหมือนศิลปะที่กำลังวาดรูป การนอนหลับคือเวลาที่ศิลปินคนนี้ได้ผสมสีและคิดไอเดียใหม่ๆ ในช่วงที่สมองของเรานั้นจะเชื่อมโยงกับความคิดและความคิดสร้างสรรค์ต่างๆอย่างอิสระ หลายคนพบว่าหลังจากการนอนหลับที่เต็มอิ่ม พวกเขามักมีไอเดียใหม่ๆ หรือแก้ปัญหาที่ค้างคาได้ นักวิทยาศาสตร์และศิลปินชื่อดังหลายคนนั้นให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอเพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ 3. อารมณ์ที่ดี ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองคิดว่าอารมณ์ของคุณเป็นเหมือนแบตเตอรี่ การนอนหลับคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม การนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลต่ออารมณ์และทำให้เราหงุดหงิดง่ายยิ่งขึ้น อดทนต่อความเครียดได้น้อยลง คนที่นอนหลับเพียงพอมักมีทัศนคติเชิงบวก จัดการกับปัญหาและความท้าทายได้มากยิ่งขึ้น หรือจัดการกับทัศนคติหรืออารมณ์ที่ส่งมานั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อารมณ์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ร่างกายที่แข็งแรงพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ลองนึกภาพว่าร่างกายของคุณเป็นเหมือนรถยนต์ การนอนหลับคือการนำรถนั้นไปเข้าอู่เพื่อบำรุง การนอนหลับช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ลึกหรือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คนที่นอนหลับเพียงพอมีแนวโน้มที่จะป่วยน้อยลงและฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้ดียิ่งขึ้น ร่างกายที่แข็งแกร่งช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน เรียน หรือทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ แล้วจะนอนหลับให้มากขึ้นได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่หลายคนนั้นสงสัย เพราะฉะนั้นเรามีวิธีมาให้คุณดังนี้ 1. กำหนดเวลานอนและตื่นนอนที่แน่นอนและชัดเจน แม้ในวันหยุด คุณนั้นควรนอนและตื่นในเวลาเดิมซ้ำๆ เพื่อเพิ่มความคุ้นชินให้กับสมองของคุณ 2. สร้างบรรยากาศที่เอื้อเฟื้อต่อการนอน เช่น ห้องมืด เงียบสงบ อุณหภูมิที่เหมาะสม 3. หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสัก 1-2 ชั่วโมง 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักก่อนนอน เพราะมันจะทำให้เรานั้นนอนหลับไม่ลึกยิ่งขึ้น การออกกำลังกายนั้นควรออกกำลังกายตอนเช้า เพื่อที่จะให้การนอนนั้นดียิ่งขึ้น 5. หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายถึงเย็น สรุปแล้ว การนอนให้เพียงพอไม่ใช่ข้อเสียของกาลเวลา แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับสมอง ร่างกาย และความสำเร็จของคุณ ดังนั้น ครั้งหน้าเมื่อคุณรู้สึกอยากจะอดนอนเพื่อทำงานให้เสร็จ ลองคิดใหม่ว่าการนอนอย่างเพียงพออาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นก็ได้